มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันการตำ ผ้ามีหรือว่า ผ้าถุง ทอด้วยมือพี่น้อง อันนี้สิเป็นผ้ามัดหมี่นั่นเองน้ำน้องเหมยนี่คือสิเป็น ปั้นหลอดสิเอาไปตำ นี่นี่ผ้า ผ้ามัดหมี่ย้อมน้ำคาม ที่สลอยใส่สิเป็นผ้าคลุม กับผ้าถุงผ้าถุงก็สิเป็นผ้ามัดหมี่ อันนี้คือ เพิ่นมัดเรียบร้อยแล้ว
สบายดีป้าลุง สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีช่วงค่ำๆพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งการอันทอผ้าด้วยมือพี่น้อง
สบาย
หรือว่าบ้านเฮาทางเอิ้นทางลาวเขาเอิ้นว่าตำหูกนั่นเอง ตำซิ่นมีผ้ามีผ้าน้ำคาม คืออันสาวลอยใส่นี่แหละที่เห็นนี่สิเป็นผ้าหรือว่า ผ้าซิ่น สิเป็นอ่า พี่สาวบ่าวหมีพี่น้องสิเป็นยายลุนนี่แหละที่เพิ่นตำ
เอาประเทศลายบ่ยาย เออเอาแน่น่ะตลอดปั่นน่ะ เอาไหมอ่ะ
โอ้หัวแม่ยังปักซาโก
ฮัลโหลสบายดียายลุน
สบายดีพี่น้อง
อันนี้การทอผ้าด้วยมือพี่น้องจ๋า อ่าแต่ละปีเป็นงานของยายลุน
อาชีพรับจ้างต่ำห
มาเบิ่งว่ามันมีลายหยังแน่ที่เขาเจ้าอันนี้อันนี้คือบ่แม่นว่า
ู
สิ เห็นแล้วมีคนสั่งซื้อ อันนี้เพิ่นที่เพิ่นทำอยู่นี่คือ มันมี
บ่แม่นเฮ็ดขายเด้อพี่น้องอันนี้นะ ตามรับจ้าง
เพิ่นหยังมีผู้รับเหมาเขาจ้างมาอีกทีหนึ่งเพิ่นจ้างอันทอผ้า เนาะเพิ่นจ้างแนวใดเนี่ย
โอ้ยเพิ่นให้พื้นหนึ่งสิบสี่พันกีบ
ผืนหนึ่งอันบ่ฮอดห้าสิบบาท
เออสี่สิบบาทนั่นแหละ
ผืนละสี่สิบบาทคือจ้างกว่าสิได้ผืนหนึ่งมื้อหนึ่งนะมันต่ำได้จากผืนเท่านี้
มือละพื้นพื้นเครื่องนั่นแหละช่องพื้นคันไว้กัน
มื้อละผืนเพราะว่าผืนหนึ่งก็สิประมาณอ่าสองเมตรประมาณนั้นเนาะ
ก็สิได้พื้นหนึ่งตามเบิดมือ
เออผู้ไว้ก็ได้
ก็ได้แค่ สี่สิบบาทได้สองผืนกับแปดสิบบาท นี่นี่นี่อันนี้สิเป็นอ่า หลอด หลอดที่เพิ่นปั่นไว้ อันที่เห็นอยู่อัน สี่กี่เขาเอิ้นว่ากี่อันนี้นะ กี่ตำหูก เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้อง ต่ำก็ต่ำอยู่กลางเดิน อันนี้สิมีอัน นายหนารับเหมาเพิ่นจ้าง ให้ต่ำ ผืนละ สี่สิบบาท พอต่ำได้เขาเจ้าก็มารับเอา ผู้และขายส่งออกนอกพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเอ่อ ผ้าถุงหรือว่าผ้าซิ่นนั่นเอง
บอกคนเดียวห้อยหลอด มาน้ำละแช่เด้อ
อันนี้สิเป็นผ้าย้อมคาม เนาะนี่เด้ลาย ลายผ้าถุง ก็สิทันสมัยเนี่ยจักหน่อยลายมันนี่ก็แล้วแต่เขาเจ้าสั่งอยากได้ลายแบบใดเขาเจ้าก็สั่งมาจังซี่ก็เฮ็ดตามที่ เขาเจ้าต้องการ
มันมีบ่อนเหยียบอยู่ลุ่ม
ส่วนลายอันที่สาวลอยใส่หันมาดูลอย อันนี้สิเคิ้นว่าลายผู้เฒ่า
ลายผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเขาสิใส่ลายนี่ เนาะแต่ว่าอันนี้มันสิลายงามเนี่ยจักหน่อย
ลายเอิ้นว่าลายข้าวสารน่ะลาย
แต่ว่าผ้าสีนี่นี่สิแพงสุดเนาะเป็นผ้าย้อมธรรมชาติเป็นผ้าย้อมคามอะนะ ถ้าเป็นขึ้นชื่อทางอ่าประเทศไทยก็สิเป็นสกลนครนครพนมประมาณนั้นแหละพี่น้อง หรือว่าขอนแก่นเขาเจ้าก็มีอยู่ ตำผ้า ผ้าย้อมคาม อันนี้มันลายยังยายรุ่น คล้ายๆอันเดียวกัน
ก็ลายดอกมะขามคนลายดอกมะขามมันก็เห็นคนละนั่นนะแบบซ่อ
ลายคือคือกัน
แบบซอ
แบบซ่อแต่
อันนี้ตั้มร่วมกันเมื่อของไผของมันนี่นะ
ของไฟของมัน
แต่ว่าเป็นเจ้าเดียวกัน
เท่าแก่เดียว
อืม ตั้มเป็นบ่ลอย
ยายไม่ค่อยลองมึงนะยาย
แต่อันนี้มันจะเป็นเครือหูนะจะเป็นเครือสีดำ แต่หลอดนะมันจะเป็นหลอดอ่า
เด็ก
มัดหมี่
ลายมันถือกัน
เดี๋ยวสิให้สาวลอยลองตำเบิ่งพี่น้องแต่ว่าตำมันก็บ่ยากหรอกมันมีลายของมันอยู่แล้วอะนะ
เหยียบตัวใด
เอาเบิ่งมันรวมบ่
แม่นอยู่นี่
มันรวมเหยียบข้างมา
แต่ว่าไม้เหยียบนี่มันสิมีสองอันเนาะมันแค่เหยียบขึ้นเหยียบลงมันเป็นลายขัด
พาดเข่าก่อน อู้จับมันเครื่องพื้ม
เอา
เออ
เออโอ้ยของคนบ่เป็นเห็นบ่สัตว์ไป
เนี่ยเบิ่งจบเอามือจกเอา
อ้าวไปจกมากันยานเลยมาสู่เขาก็สัตว์มันแหงกระเบื้องเนาะบัด
เขาสัตว์แห้งๆ
นี่
อันนี้คือไม้กระสวย
มันเครื่องกัน เอาก็เอามือจับ
แล้วก็พาดเข่าแล้วก็เหยียบลง
เออนั่นแหละพาดเข่าก่อน
เอา เอาไปแห้ง
สัตว์ไปแห้ง
เอานั่นเด้จกเอาอีกเลย
เอามามันเครื่องกันนะพาดเขา
ห้ามบ่
เอามืออันจับไว้
พาดก่อนจะเหยียบบ่
เอาพาดเข้ามา
แหลม
เออ
มือเอายุ่งเหาะอยู่
มันก็จะเป็นลายของมันอยู่แล้ว
มาถึงกันบ่
แห้ง
คนละลาย
ตกซะแล้ว
คือยายรุ่นนี่ต่ำสุปีต่ำมาหลายปีแล้ว เป็นอ่าเฒ่าแก่เจ้าเดียวนั่นแหละที่
เปลี่ยนกลับเลยสิ
ที่เพิ่นสั่ง แต่ส่วนใหญ่ที่เขา
เบิ่งเบิ่งเอาลายตัวนี้เด้อ
ที่เขาต่ำขายปกติก็สิเป็นแถวอ่าละหาน้ำ
เนาะมันมีอันเดียวอันเด้ มีข่อยป้านอยู่บ้านนี่
แถวสองคอนละหาน้ำประมาณนั้น เขาสิต่ำขาย เขาขายกันอยู่พื้นละเท่าไหร่ยายรุ่น
มันมันคือคนละลายซะนั่นเขาขายพื้นพื้นหาสิบพัน
เพื่อนละห้าสิบพัน
เออ
บ่ฮอดสองร้อยสามร้อยกว่าบาท
ร้อยสี่สิบบาทร้อยห้าสิบ
ร้อยสี่สิบบาท
บ่แม่น ตัวนี้ตรงมาเชิง
อันนี้มันมัน
คือคือคือตัวนั้น
มันจักวายายรุ่นนี่ว่าอันหูกหนึ่ง
เออมันคือคือตัวนั้นตัวนี้นะ
จักวา
หลายเลย
เป็นเช้าบ่
ก็ได้ อันนั้นมันได้มันสิได้อยู่สี่สิบพื้น
สี่สิบผืน
สี่สี่สิบพื้นเออจากมันจากว่ามันก็
สี่สิบผืน
เขาบอกได้เขียนเนี่ย
มันหลายวาอยู่เนาะ
อย่าเพิ่งออกไป
เมยไปตั้มด้วยนั่นเอาไปเฮ็ดเขาเขาเจ้า
เฮ็ดบ่เป็นดอกลูกบ่ตั้ม
มุนเป็นไหมจ๊ะ
มันแบบลายมันลายบ่เข้ากัน
มันคนละลาย
แต่ว่าผู้ตั้มไว้มันมันอันท่อเทอละเส้น
เออผู้ผู้ไว้ก็ได้มือสองพื้น
แต่ว่าผู้ตั้มไว้มื้อหนึ่งก็ได้เป็นสองผืนพุ่น
เหยียบพื้นอีกก็เปลี่ยนกับ
สองผืนก็คือได้แปดสิบบาทต่อวัน
ไม่บอกใส่อีกบาท
บ่มีงานเฮ็ดพี่น้องก็เขาเจ้าจ้างก็
สอดขึ้นบ่
พาดบันพาด
เฮ็ดไป
เออเหยียบ
เพิ่นละเฮ็ดบ่เข่ง
เหยียบเบิ่งนี่พาดบาทหนึ่งก็เหยียบสอดกัน
บีไปบีมา
ผ่านอยู่บ่เมย ฮะ
บ่ผ่านเนาะมั้ย
สลอยต้องเฮ็ดกินตั้งแม่สิเฮือนเด้อ
อันนี้มันเลยยุคเซาลอยแล้วก็เลยเฮ็ดบ่เป็น สมัยซุมื้อนี้เขาเจ้าก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดดอกเนาะ
อ้าวยาย
ส่วนน้อย
ตายแล้วบัดนี้
มีแต่เขาเจ้าซื้อใช้
เออดึงให้มันเชื่อมกันนั่นแหละ อันนี้ก็ตัด ตัดนี่ก็แยกออกได้เด็ด
อันนี้เขาเอิ้นว่าอัน
ถ้าตัดแต่มันบ่คือกัน
หูกพี่น้องตำหูก หรือว่าทอผ้าด้วยมือนั่นเอง สิมีอยู่สี่หูกสี่กี่ นี่แหละพี่น้อง อันนี้สิเป็นลายอ่า อันนี้สิเป็นผ้าถุงเนาะ
พาดเข่าจังเปลี่ยนกับพาดบาทหนึ่ง
ผ้าถุงก็คือ
ก็สิหาค่ะ
สามารถไปตัดเป็น เสื้อก็ได้เป็นผ้าเป็นสูทเป็นกระโปรง
พอที่ตัดเป็นชุดเฮ้ยสินกับเสือ
เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นก็ได้ งามบ่พี่น้อง แต่ว่าถ้าย้อมมันสารเคมีมันสิราคาถูกเนาะแต่อันนี้สิเป็นย้อมด้วยคาม คือเป็นสีธรรมชาติลายคาม ผ้ามัดหมี่นั่นเอง เพอลายมันน่ะ ถูกเลือกมาแล้ว มันต่ำก็บ่ยากดอกเพราะว่าเฮาสิมีหลอดเอ่อนี่ หลอดปั่น
มาไปฉันละ โอ้ เฮ็ดยังแล้วขี้น่ะเฮ็ดยังมาลูกนั่นน่ะ ฮะ
คันให้สาวร้อยต่ำนะคือมือละพื้นก็คือสิบ่ได้ สิมือละมือละเมตรก็คือสิบ่ได้ แต่บ่มีว่าอันถ้าคนที่เคยต่ำมันก็บ่ยากดอกมัน
เออ
ไว้มือละพื้นสอง
มันไวเนาะ คือมันแค่เหยียบเอ่อคัดขึ้นคัดลงซื่อ
ไอ้ไอ้ตุ้มกลางมันเชิงโลก พาดละเหยียบเปลี่ยนปราบเลย มันบ่คือ สลุนมีบ่ได้คือกัน ตัวนี้นะมีเต็งหน้านะโตนะมีเต็ง
แต่ว่าลายนะเขาเจ้าอ่า สามารถเลือกลายได้มันมีหลายลาย
มีจะหัวแล้ว
อันนี้คือทำตามที่เขาเจ้าสั่ง
มีเต็งตัวนี้เด่นนี่ไอ้เบิ่งขอตัวนี้นะ
เนาะ
ตัวนี้นะมีเจ้า
เฒ่าแก่เขาเจ้าสั่งมา
ตัวบ่เข้าอีก
ผ้าถุงที่สาวร้อยใส่นะก็
สลุนไปว่า
เป็นผ้ามัดหมี่ลายคาม
ตอนเขาตัดนะเบิ่งเขากับฮูจักแล้วเฮ้ยเขาหมัดมันบ่คือกันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มช็อตนั้นไปคนละทางเลยน่ะ
ไม่ใช่
ลายมันบ่ตรงกันบ่
เหยียบข้างนี้
โอ้ย อากาศ
โอ
ตุ้มมันนี่เขาให้เชิงกัน
้
ตุ้มมันให้เชิงกันเชิง
เห็นบ่
เบิ่งคือว่าซึ่ง
กันง่ายได้ลอย เชิงมันกัน
บ่ได้ง่ายเด้อพี่น้อง
แล้วจะพว่ามันง่าย
เนาะ สำหรับคนที่บ่เป็นนะมันมันยากมันนั่นแหละ
เออ
สำหรับคนที่เขาเจ้าเป็นนะมันง่ายเนาะ
เหยียบกลับขึ้นอีก ผัดเข้ามาซะก่อน บอกให้ เบิ่งนะฮะ
ตำบ่ตำลายมันบ่คืออันผ่านสีเดียวอันเด้
เขาต้องให้มักตุ้มมันนี่เชิงกันนี่นี่มันตรงกันตรงกันนี่
อัน
คืนบ่
อันสินที่ยายรุ่นใส่แล้วก็เป็นอีกลายหนึ่งอันนี้ก็
มีลายลายลายแบบ
เออแล้วแต่ออเดอร์มัน นั่นแหละอ้าบัดนี้
คันส่งออกนอกเขาเจ้าสิไปตัดเป็นชุดแฟชั่น เนาะสิบ่นุ่งคืออันทางลาวเฮา
กะ
ทางลาวก็สิเป็นอันผ้าถุงหรือว่าผ้าซิ่นนั่นเอง
เบิ่งดึงตัวนี้แห้งโพดดึงตัวนี้มันแทบมันอยู่เชิงกลาง
อ้าว มือใหม่ อันนี้ก็สิเป็นครั้งแรกในชีวิตสาวลอยที่ได้มา
อ่ะพัดพัดพัด
ตำหูก
นี่จะอาการหมด
แต่ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยคือ ตำปกติพวกเสื้อผ้า ผ้าห่มก็ยังตำเอง
แล้วมันชุดแล้วแต่น้ำตกจังหวะเอาอันใหม่มาใส่นะ
ซึ่งบ่นะ
หาลายตัวนี้มันบ่มี
ยายรุ่นยายรุ่น ได้บ่นี่
มันกะเลยมันตุ่มมันกะเลยดึงดึงส่วนมัน เออดึงไปใส่
ดึงแล้วนี่เห็นบ่
ก็ได้ แต่ใช้สิบได้เอาพัด
คันลายมันบ่ตรงกันมันก็
มันก็บ่งาม
เออมันก็บ่งามมันสิออกคนละอย่าง
อืมมันสิลาย
เนาะ มันลายคนละลาย
มันก็ได้เพิ่งนึงจะลอยเนี่ย
อันนี้มันสิเป็นลายซ้อพี่น้อง
กะแล้วกะอย่าดึงแฮง
นี่ ผ้าลาย ไปตัดเป็นเสือมันก็สิงามอีกแบบหนึ่ง เป็นอยู่บ่เมย
เชื่อไหมค่ะมันใส่อีกระบาด
ลุงเฮ็ดดู
ไม่ค่ะไม่ใช่เหรอ เอา
เอาดีๆลอยเดี๋ยวมันสิเสียของเขาเจ้า
เขาขายบอก
เดี๋ยวขายบ่อละส่งกลับละเว้นนะ
ยายรุ่นที่นุ่งอยู่ผู้เดียว
จักว่าสิงามกว่าเก่าบ่จังเนาะ งามยังคนละบอนเลยนะ
ยาวยาวพี่น้องมันก็หลายเม็ดอยู่ แต่ว่ากลัวต่ำที่สุดนี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะก็ใช้เวลา เป็นเดือน ตื่นมาค่ำมาก็อยู่ตรงนี้ ถ้าเขาเจ้าผู้คล่องก็สิประมาณนี้ก็สิบ่ค่อยอัน เพราะว่าเส้นฝ้ายมันมันเส้นเดียวเนาะ สอดสอดไปสอดมา
ขาดเบิดนี่เอาเลย ได้บ่นี่ ขัดแล้ว
ค่อยเขามาดู
ได้เยอะ
มาถามหมู่กับเบิ่งตี้เห็นบักตุ้มมันเชิงกันเฮ้ย
บ่จักว่ามันเซิงกันซะนะ
เออ ตั้มพัดสิเป็นแต่พัดซื่อๆบ่ได้สังเกตอิหยัง
นี่
เบิ่งมันออกแต่หู
ไม่ยากนะ
พอหันมาทางนี้กว่าสิได้เส้นหนึ่ง
เห็นบ่เม็ดน้อย เอา หือหยุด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 บ่เสื่อมค่ะ
เอาอีกเลย
เหยียบกลับไหม
ที่งามๆเนาะเฮ้ย
เหยียบไหม
มันคนละลายได้นี่นะเฮ้ยเนาะ
เอา
กับเมื่อวานนี่นะเนาะ
ใช้เวลาจักเดือนยายรุ่นนี่จังแล้ว หูกหนึ่งนี่
โอ้สองเดือนพอเด้อเพื่อ
เขาเอิ้นอิหยังก็
สองเดือน
สิเบิด
ช่องเดือนจึงเบิด ช่องอันนี้ได้จากพื้นนี่เบิดนี่
โอ้ยไม่ห่างก็ได้โอ้ยเพื่อสิเบิดเครื่องมันก็สามสี่สิบพื้นไปเลย
อันนี้บ่มีการตัดบ่ต่ำยาวจนสุดเลยบ่
ตัดเวลาเพิ่นมาเอานี่ก็ต้องอันแหก
ตัดเออ คือ
แหกไปเรื่อยๆ
เวลาเจ้าของเขาเจ้ามาเอาก็คือ
เจ้าหับมาแต่ใส่นี่ยายรุ่น
ตัด
อืมบ่บ่นี่เด่นเอา
เจ้าตั้มมือหนึ่งในจักว่านี่นะ
จักแล้วบ่ได้แทกว่ามีแต่ได้มือละพื้นพื้นเครื่องนั่นแหละ
มือละผืน
เรียกกระสัน
เออนั่นแล้ว
ถ้าคิดเป็นเงินกับมือละสี่สิบบาท ค่านั่งต่ำ ก็คือบ่ได้ไปใส่ตื่นมาค่ำมาก็อยู่ตรงนี้ แต่ต่ำบางรายแล้วมันสิมีอันอันเหยียบได้สี่อันแห้งนัก อันนี้แค่สองอันก็ยังยากแล้ว
ก็เห็น
เอาขาดอยู่บ่ฮะ
อยู่ๆบ่เซิง
สึ่งบ่
บ่เซิงอีแหละ เหยียบกลับไป
คือว่าสึ่งอยู่
จักอิหยังเซิงเพิ่นนี่เอ้า อย่าดึงแห้งอย่าดึงแห้ง มันมาโพด เอา
เครื่องหูนี่เขาเจ้ามาส่งให้บ่นี่นะ
เออเขามาส่งเขามาส่งเขามาเอา
เออ เขามาส่ง
เอา
ให้คือเฮามีหน้าที่แค่ตำอย่างเดียว ตำหรือว่าทอนั่นเอง เห็นบ่ลายส่วนใหญ่ก็สิเป็นลายนี่ที่เขาเจ้าสั่งมา แต่พอตำเบิดนี่ก็สิเป็นอีกลายใหม่เด้บัดนี้ ถ้าเป็นอันหมู่บ้านทางละหาน้ำสองข้อนะเขาเจ้าเฮ็ดเบิดหมู่บ้าน
ถึงบ่ละบาดนี้ มันบอกว่า
แบบแพ้ตัดเสือนะก็ต่ำบ่ยาย
อืม
อันนี้ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ด
เขาตัดสิตัดเสือเขาจะถึงเลยมันก็งาม
ตัดเสื้อ สลอยบ่ไหวพี่น้อง บ่ผ่านคือกว่าสิได้อันคืบหนึ่งอะคือสิ
ถอยก่อน
เป็นชั่วโมง ความจริงมันคนละลายเลยสังเกตเบิ่งให้ดี
อือ จำยังบ่ได้อัน
อันลายนี่
เบิ่งเบิ่งบรุ่นเฮ็ด
อันลายนี่กับลายนี่เนี่ยมันคนละลายเดี๋ยวมันแต่มันคล้ายๆกันนี่นี่ อันนี้มันสิเป็นอีก
เบิ่งบ่อันใกล้กันลายคือกัน
ตรงกลางมันน่ะเด้
หนักกะลายหนึง
คนละลาย
ต้องได้ดึงสดมันอีกเนาะมันอะไร
อืมดึกหน่อยหนึ่งครับผม
ถ้ามันบ่เข้ากันก็ดึงอีก
ดึกหน่อยหนึ่ง
นี่นี่นี่
ถ้าสัตว์แห้งๆนะมันจวก
ถ้าคนที่เป็นก็สิประมาณนี้ก็สิไวแหน่จักหน่อย สอดไปสอดมาเส้นเดียวแล้วก็สิได้เอ่อว่าหนึ่ง รู้สึกจังได๋สลอยยากบ่
ยากพี่น้องเอ้ย
สำหรับคนบ่เป็นก็คือว่ายาก
เบิ่งคืออันแบบตำง่ายแล้วไปตาม
อันนี้นะคือ
แล้วตำยาก
มันใช้เวลาแล้วก็ต้องใจเย็นพร้อมกว่าสิได้อันคืบหนึ่งหรือว่า
แม่น
ศอกหนึ่งเนาะ
คันสิตำใจร้อน
มื้อหนึ่งก็ได้ว่าสองว่าประมาณนั้น
ตำบ่ได้
แต่ปานนั้นก็บ่ได้ราคาแพงนี่พี่น้องเขาเจ้าขายอยู่ ร้อยกว่าบาทร้อยสี่สิบบาทเอง
คืนหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ผืนหนึ่ง อืม มาฮอดนี้บ่มีก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วสบายด
สบาย สบายดีพี่น้อง
ี